โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้นะสุดร้อยห้าสับค่ะก็โอเคีไมเลยนะจ๊ะโอเคซึ่งโอเคนี่ผมไม่รู้จะทำอะไรดีนะก็เลยไปจับซื้อได้เป็นแนมไม่มีเลย หมอนั่นมีหมอนคอมโบหอนคแต่ผชอบคอมโบแรมเพอกับเจ้าอื่นไกลเวลามากกว่าเลยคือแบบว่าต้องไม่ต้องไปอแบบว่าเสียเวลานะคะกับหมอจะชุกนี่ก่อนนะโจเกอร์โอ้โหผิดผิดอันเดียวรู้เรื่องทำเคว็ดอื่นถือ ใส่ใครผมยิงเลยนะก่อนนะรู้ไหมปัตงกะไรเนี่ยเป็นหมอยโอ้บอกเลยว่าผมเมื่อกี้ผมไม่น่าบอกเลยว่าผมเป็นฆาตกรอ่ะพูดทำไมเนี่ยโอ้ยทุกคนฆ่าไปก่อนทุกคนข้าไปก่อนสีน้ำเงินน่าจะเป็นโจ๊กเกอร์นะทุกคนฆ่ามไป สีน้ำเงินโจ้ครับสีอะไรดิสีน้ำเงินเป็นโจ๊กเกอร์ครับทุกคนเดี๋ยวผมไปยิงให้ดูหมอหวังว่าจะยังไม่ถึโอ้โหที่วังสีฟ้าเดี๋ยวผมชุบขึ้นมาเดี๋ยวยิงไปเพิ่มทุกคนผมวางเพิ่มทุกคนข้ามครับอย่าไปเชื่อที่สีน้ำเงินพูดสีน้ำเงินเขาเป็นโจ๊กเกอร์ครับเดี๋ยวผมไปยิงให้นี่มันคำพูดของฉันนะนี่นี่มันคำพูดของฉันไม่ใช่ครับผมพอดีผมรู้มาแล้วอะครับว่าคุณโกหก นในเงินโจครับทุกคนกระข้ามไปไม่ใช่โจแต่ผมวางมือก็ใช่ไงอ๋อว่างมือเราก็ยิงได้อยู่ดีเปล่าวะวางมือไม่ใช่ฆ่ายตะกอนก็ใช่ไงก็ใช่ไงวะเ่ะไม่ใช่ฆ่ายตะกอซึ่งไหนทุกคนซึนก็ไม่ใช่ฝ่ายคตะกอนไงก็ใช่สีม่วงมันมายิงเราเราไม่ใช่ทุกคนไม่ต้องไปชุบไอ้สีม่วงไม่ต้องไม่ต้องรอชุบนะคะเพราะว่ามันตายแน่นอน มันตายแน่นอนนะคะผมนะไม่ต้องรอชุบอะไรทั้งสิ้นนะมันตายแน่นอนนะคะทุกคนไม่ไม่ต้องรอชุบอะไรทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชมเคลมไหมมามารอรอลมจ้าวางเพลิงท้าทายแก่แก่แกไม่นำ้ำ โอเคผมยิงน้ำเงินแล้วให้ลวนะทุกคนผมยิงน้ำเงินให้ลไปดไปดไดไปดไปดไปหวกนะัวกนกดใจคลิปไปเมื่อกี้อะสีม่วงบอกว่ามันเป็นมันเป็นโจ๊กเกอร์สีม่วงอะยิงไม่ผมเป็นในอำเภอสีน้ำเงินอะเป็นโจ๊กเกอร์ ใช่สีบี่มาู่ก้กสีพวงพูดถูก่ไหไมไปเราไปเราได้ยินว่าว่าสีแดงอะเป็นแนงเป็นแล้วจะไปยินสีน้ำเงินที่เป็นโจเกอร์เออ สีน้ำเงินสีน้ำเงินผมสงสัยสีสีโซ่อะไม่รู้จะกดระเบืออะไรทั้งที่มีหมอกอยู่แล้วอ่ะไปยิงสีโ้่ให้ผมดูหน่อยโอเคผมมียิงสองผมมียิงสองครั้งแล้วเนี่ยคิดว่าท่านหมอมาไม่ทันแล้วยืนอยู่ตรงนั้นเราก็จะโดนคิดว่าเป็นฆาตกรเผื่อว่าเื่อว่าคนตายเผื่อมันยิงผิดคนเดี๋ยวผมจะชุคนให้เจอถ้าเจอเจอผมมาลากศพอยู่ห้ากดโหว้ด้ผมจะลากไปชุบจดไป ทำไ้ท้านก็ท่าสมมติว่ารอหมออยู่แล้วมีคนเห็นเขาอาจจะคิดว่าเราเป็นฆาตกรกมันรอหมอจริงๆ่งเขาจะคิดว่านายเป็นฆาตกรเพื่อเพื่ออะไรแม่จะลองยิงส้มดูนะถ้าเกิดหุมตายก็ไอ้นั่นเอง ก็ให้สีแดงชุบไปสีเทียวมันนี่หน่อยนี้หวานหวานไม่จี๊ดซ้ำๆไม่ขอทำไมขอทำเดี๋ยวเดี๋ยวรอคูดาวนแป๊บนึงแป๊บนึงสองหนึ่งโอเคสีแดงมามาสีแดงสีแดงอยู่ไหนเนี่ยมาเดี๋ยวเราไปยิงแล้วไปไหน่อยนี่ไงนี่ไงนี่ไงสวยสวย การนั้นขาวบางขาวางเพ่นปเนี่ยะขาวบางเพื่อนปะเนี่ยวิ่งไล่เราอยู่่ะกับจมพูกอะเ่าอะเ่าจะไม่รู้ว่าออมันลยก่นข้ามไปก่อนก็ได้ครับยอมลองไปยิงขาวให้ดูใ้ววอาไวจการเอา้วจัดกผมจการเจัดการไอขาวนี้จัดไป เดี๋ยวรอเดี๋ยวขอทำเคล็ดก่อนนะมีมีสกิลไม่มีสกิลไม่มีสกิลอ่ะขอทำเคล็ดกันได้ไหมไอ้ม่ยิงเนี่ยเอ้ยเออมันพอพอพออยู่นะไอ้นั่นไอ้ข่าวมันวางเพลิงนี่เลยตรงนี้ตรงนี้ระวังแดงระวังระวังข่าวน่าจะวางเพลิ แล้วมึงแม้แตนไหนคนไหนวางพื้นอะไรยังไงเรา,เอาอยู่ไหนวะนี่เดี๋ยวเรายิงสามสองนี่ยิงไงจัดไปโอู้หูม่จัดไม่จัดประหยัดจริงตแดงแดงแดงสีแดงไม่ต้องชุบเรายิงเองนะถ้าเกิดว่าเจอสีม่วงตายอ่ะก็รีบๆชุบเราเราอันนี้เรายิงเอง แค่ละกอเลยแค่คนเดียวแล้วยิงสองศูนอะไม่จัดยิงไอ้ยิงสีเหลืองหน่อยดิโอเคจัดไปจัดไปเดี๋ยวข้ามไปก่อนเฮ้ยยิงยิงกันยิงแบบเนี้ยเลยเหรอเออแดงแดงรอชุบแดงมากับตีแดงมากับเราเลยเพราะว่าเดี๋ยวเรารอชุบเองแล้วเราจะแล้วตาทุกเกมอ่ะไม่ต้องโหวตใครแล้วเอาให้ได้มาข้าบดได้ไหมอ่ะทำ บอกบดมาบอกบดเลยก็ได้ดถ้าีแเ,เป็นหมอแล้วก็เป็นหมอเหมือนกันแปลว่าหมอมีสองคนดีมมนะบทด,ดีถ้าบดครบครบสิแปลว่าบวดไม่ซ้ำถ้ามันถ้ามันซ้ำแปลว่าถ้ามีการเหลือยน,นเขียวแล้วก็สีชมพูยังไม่มีบทครับ อ่ะเพราะว่าเราถึงไอ้นั่นก่อนเดี๋ยวผมไอ้นั่นก่อนเดี๋ยวผมจะต้อไปยิงเออเอื่อเดี๋ยวยิงเหลือดมแกันได้เลยเลยเหรอคุณได้เลยเดี๋ยวเรายิงเหลี่ยมลองดูลองดูไอเราเป็นคนไล่เนี่ยคุณดาวมาแล้วคุดาวมาแล้วเดี๋ยงยังไงวะเลี้ยง ไม่ต้ระวังสีเหลืองไม่เป okay? well, no ็นสีเหลืองไม่ได้เป็นอย่ากดนะอย่ากดนะอย่ากดนะขอละขอละวิ่งวาวิ่งวาวิ่งวาวางวางสีเหลืองไม่ได้สีเหลืองไม่ได้เป็นนะสีเหลืองไม่ได้เป็นโอเคสวยมากสีแดงทำไได้เวรีกุดมาเดี๋ยวรอรอเฮ้ยปามิ่นแดงแดงลงกดปามิ่นปามิ่น ฟามินได้ไปหรือเปล่าสีแดงเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวเดี๋ยวเราลองยิงฟาร์มินดูไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฟาร์มินไม่ได้เป็นฟาร์มินไม่ได้เป็นโอเคฟาร์มินไม่ได้เป็นกดไปกดเลยชีวิตหมดแล้วไปไปไิดเทอร์โบไปแล้วจ้า ฟาร์มินกับเหลียงคือคนดีอืมฉะนั้นก็คงเหลือแค่สีเขียวกับสีชมพูสินะอะสิะิะดิาางั้นทุกคนบอดสีเขียวก่อนไปเลยทุกคนบอกสีเขียวเลยบอกสีเขียวบอกสีเขียว

ไม่ต้องไม่ต้องกว่อสีฟวามิ้นนายเป็นหมอจริงๆใช่ไหมฟ้ามินนายเป็นหมอจริงๆใช่ไหมใช่ถ้าเกว่าเราเห็นเราตายฝากชุดนะฝากชุบด้วยนะรตกก่อบวยหเราตายลยฝากกเลย้เลือสองเนแกลุ้วจาวร้ายคือชุดชีวิตของผมมามันหมดแล้วนะที่ชุดชีวิตของผมมันหมดแล้วนะหมดเกลยลยงเลยก ่เดีชมพูละถ้างั้นก็ชมพูเถอเอ,อ่อถ้าเกิดส,สีฟ้ามินสีฟ้ามินนายเป็นหมอจริงๆใช่ไหนะมถ้าเกิดว่านายเป็นหมอจริงๆอ่ะฝากชูบอให้ด้วยนะเดี๋ยวจะยิยงสีชมพูฟ้ามินนายเป็นหมอจริงๆริงใช่ไหมเดี๋ยวจะยิงสีชมพูแล้วนะถ้าเกิดว่าเราตายเองอะ่ะแสดงว่าสีชมพูไม่ได้เป็นนะ นี่ไม่เราล้วอเรารู้ไอ้นั่นอะไรเราจะเราฟาร์มินเป็นหมอเหมือนกับนายน่ะมาละก่อนริงไปแล้วววยิงเราจบชีวิตเคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายไปโอ้โหจะยี้เลยฟาร์มินไม่น่าบังเลยยิงสีชมพูแล้วนะนะชมพูทั้อย่างงั้นทำไมโอ้โหฟาร์มินจบแล้วชีวิต รูไม่ได้เลยตายเลยฟามินไม่น่ามาขวางเลยทุกคนโอ้โหตายเลย้าบัางเลยชมพูเป็นค yes? <c oughs> รับทุกคนว่าแล้วฟามินไม่น่าเข้ามาขวางเลยฟามินไม่น่าเข้ามาขวางเลยหมดแล้วหมดแล้ว <c oughs> ที่สุดท<อ>ี่หมดแล้วหมดแล้วรู้เลย<อ>รู้เลยชมพูทำย่างไงทำย่ังไงทำยังไงทำยังไู จะพูดค่าคนได้ไงโอ้ค่าโอ้ค่าเรียบเอาไอ้เขียวเอาไอ้เขียวไปเลยใยญ่อยู่ด้อยไม่ต้องบอกว่าเราเป็นกยนเราเป็นกยนพวกจำพวกจำก็คือเราก็คือเราปวดเราปวดเราเลยติ๊กพาไม่ไม่ท่าเลยอ่ะเพื่อนฝาเราทุกอย่างเราอ่ะเถอะเขียวเขียวเขียวดิกัน ได้ไฟ้ามีได้ถ้าเกิดเรายิงนะโอ้โหเราก็จะได้คลิปเรายิงสีตัวตึ้งๆมดถือได้กังอ้มงไมงไอ้มไอ้มงไอ้งอ้ลอ้มงไอ้มง้มงวมงไ้โมงไอ้มงไอ้โมงไ้มกไอะมอมกไอ้โมงไออกว่าชีวิตงมมอ่ะมัไได้แค่ กสอง้าใจเตะฟาดมือเป็นหอทำไม้าต่างกันคนนีนหมดกัแล้วคุณไม่ต้องบอกจ้ะโอ้โหจบแล้วชีวิตไม่เสนอการนะยงไม่เชื่อชีวิตทำด้วยอะไรเดี๋ยวจบแล้วโอ้โหหมดเลยชีวิตโอ้โหกันลงกัน เมจบแลี่วจบแล้วิกดยังไงกะยังไปวะเราแพราแพ้เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรล่ะ่าแรงเลยเนี่ยแพ้เลยอวเอเอออชมไปเพืนเ้าเขียวเลยตายจาการกีชมพูเลยเอาชมเอาชมพูออกูเรอว่าเรา่ลยเอ้ยเราไม่ยื่อเอาเอาอย่างนี้ยไหนบอกไหนบอก เราราไม่ต้องบวดสีเขียวไม่ต้องบวดสีเราถาาเขียวสี้สเออคือจบแล้วโอ้โหพี่มางไม่ไม่ต้องบวชนะบวช้วชแล้วโค่ไหนะสิ เพื่อนเลิฟเลยเหรอว่ไปยิงใครมายิงให้ชมยิงเมื่อเราจะบอกว่าเราอ่ะยิงผิดเครื่องสีฟ้ามินเนอร์มาขวางเรากาจะยิงสีชมพูแต่ฟ้ามิ้นมันหมันมาขวางเราก็เลยตายและสุดท้ายฟ้ามิ้นก็โดนฆ่าด้วยสีชมพูจบแล้วนะจบจริงจริงจบแล้วต้องเป็นนี่เอง โอเคครับผมต้องขอกัดตัวลาไปก่อนนะครับผมอปันจัดเลยนะในอำเภอยังสามศพก้อยเคนะครับผมโอเคครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมในคลิปนี้ก็ใครชอบนะ,ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ผมด้วยนะครับก่อนคลิปนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะ,ะเยสสวัสดีครับ